สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผม เมื่อประมาณ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ห้า กันยาที่ผ่านมานะครับ ทาง Twitter Official ของ Tower of Fantasy เนี่ย ก็ได้ทำการปล่อยคลิปอัปเดตเวอร์ชันใหม่ออกมาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า Artificial Island หรือว่าเกาะประดิษฐ์นั่นเองนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะพร้อมให้เราเล่นในวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ เหลือเวลาให้เราเตรียมตัวประมาณ สิบ วันนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าในคลิปอัปเดตที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ และก็หลังจากที่ดูคลิปจบเนาะเราจะไปดูข้อมูลแล้วก็รายละเอียดของเกาะประดิษฐ์กันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆ อย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน สามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า Artificial Island นะครับ เปิดคลิปมาก็มี CLAUDIA โผล่มาเลยนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะค่อนข้างชัวร์แล้วนะว่าตัวต่อไปเนี่ยน่าจะเป็น CLAUDIA นะครับ หรือถ้าไม่ใช่ตัวต่อไปเนี่ย CLAUDIA ก็จะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม ใครที่เล่นสายกายภาพเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็มี Frostfire Dragon นะครับ เป็นบอสโลกตัวใหม่ที่เราจะได้ไปลุยกันนะครับผมซึ่งรายละเอียดของบอสเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะมีมาให้ดูด้วยนะว่าอัตรา rate ในการ drop ของแต่ละอย่างเนี่ย drop อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวหลังดูคลิปจบเราไปดูกันเนาะมีมอนใหม่ๆนะครับ มีบอสโลกตัวใหม่ แล้วก็ระบบใหม่ๆที่เราจะได้เล่นอีกเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะระบบการสร้างบ้านนะครับผมอาจจะเป็นการสร้างบ้านส่วนตัวของเราเนาะซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีร้านค้าใหม่นะครับ มีอะไรต่างๆให้เรามาอัปเกรดนะ แล้วก็มีของให้เราแลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ เป็นวิดีโอตัวอย่างสั้นๆนะสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ที่กำลังจะมานะครับผม โอเคมาทีนี้เรามาดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆของเกราะประดิษฐ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะจากในตัวอย่างของวิดีโอเมื่อกี้นะครับเราก็จะเห็นบอสตัวใหม่เนาะ Frostfire Dragon นะครับผมซึ่งอัตรา rate ในการ drop ของของบอสตัวนี้เนี่ยผมก็จะมีรูปภาพขึ้นมาให้ทุกคนดูด้วยนะครับผมของรางวัลที่เราจะได้จากบอสตัวนี้เนี่ยก็จะมีสุ่มอาวุธระดับ เอส อาร์ เนาะแล้วก็มีสุ่มอาวุธระดับ เอส เอส อาร์ นะครับมี Matrix ของ Pepper มี Matrix ของซาเมียแล้วก็มีเศษของ Magnetic Storm นะครับเป็น relic ที่เอาไว้ใช้ปล่อยพายุเนาะเดี๋ยวเรามาดู rate ในการ drop อาวุธระดับ เอส อาร์ กันก่อนนะครับผมอาวุธระดับ เอส อาร์ เนี่ย rate ในการ drop ก็จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Special Fall จะไม่มีนะส่วนอาวุธระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมก็จะมีอัตรา drop อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ Special Fall จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Matrix ของ Pepper นะครับผมอัตราการ drop จะอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ Special Fall จะอยู่ที่ สิบห้า นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยจะอิงจากเลเวลสามสิบขึ้นไปเท่านั้นนะครับถ้าเลเวลต่ำกว่านี้เนี่ยอัตราในการ drop ก็จะต่ำกว่านี้เนาะแล้วก็ Matrix ของซาเมียนะครับที่เลเวลสี่สิบขึ้นไปนะจะ drop อยู่ที่ สาม มจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะและก็ Special Fall จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของเศษ relic เนี่ยก็จะ drop ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอสโลกตัวใหม่ Frostfire Dragon เนาะซึ่งเป็นบอสที่ผมแนะนำว่าควรจะเอา matrix สีทองมาเปิดนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะได้ matrix ของซาเมียเนาะซึ่ง matrix ของซาเมียเนี่ยเราได้เอาไปใช้กับหลายๆอาวุธอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้ามีชิปไทสีทองเนาะก็เอามาเปิดบอสตัวนี้เนี่ยจะคุ้มมากๆนะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูรายละเอียดของเกาะประดิษฐ์กันนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมก็ดูในเว็บ tower of fantasy dot info นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างเนาะเผื่อแบบมีคนอยากจะเข้ามาดูเองหรือว่ามาศึกษาเองเพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้เนี่ยที่มันเป็นภาษาไทยก็เพราะว่าผมกดให้มันแปลไทยนะแต่ว่าจริงๆมันเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนสำหรับเกาะประดิษฐ์นะครับมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเลเวลห้าสิบนะครับผมแล้วก็เราสามารถไปรับภารกิจที่ท่าเรือเบนเจดได้เนาะแล้วเราก็จะนั่งเรือมาที่เกาะประดิษฐ์ได้นั่นเองนะในการสร้างบ้านบนเกาะประดิษฐ์นะครับเราจะต้องมีเลเวลหกสิบก่อนนะครับผมหรือว่าเราต้องสำรวจแผนที่ให้ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับถึงจะสามารถสร้างบ้านหรือว่าประดิษฐ์อะไรต่างๆเนี่ยในเกาะประดิษฐ์ได้นะครับในส่วนของการก่อสร้างนะครับบนเกาะเนี่ยก็จะมีวัสดุและก็วัตถุดิบต่างๆนะให้เราไปสามารถเก็บรวบรวมได้นะครับผมซึ่งวัตถุดิบแล้วก็วัสดุพวกนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเอามาอัปเกรดบ้านนะครับแล้วก็เอามาสร้างบ้านสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังเอามาเป็นสกุลเงินนะครับเพื่อใช้ในการแลกสินค้าหรือว่าของต่างๆในร้านค้าในเกาะประดิษฐ์อันนี้นะครับผมซึ่งในร้านค้าของเกาะนี้เนี่ยผมก็จะมีรูปตัวอย่างขึ้นมาให้ดูด้วยเนาะซึ่งในรูปเนี่ยเป็นของเวอร์ชันจีนนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟ global เนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะเปลี่ยนของในร้านค้าหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าอิงตามเซิร์ฟจีนเนี่ยของที่เราจะแลกได้ก็จะมีพวกกรอบรูปต่างๆนะครับรูปโปรไฟล์เนาะแล้วสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ Red Matrix เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้แลกไว้ก่อนเพื่อนเลยแล้วก็แลกให้หมดนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะให้เราแลกได้ประมาณสามชิ้นต่อเดือนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีแต้มพอเนี่ยก็แลก Red Matrix ไว้เป็นอย่างแรกเลยนะครับแล้วเหลือจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาไปแลกอย่างอื่นที่เราต้องการนะครับผมอะไรก็นอกจากในรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับก็จะมีในส่วนของยานพาหนะคันใหม่ให้เราแลกด้วยนะครับก็คือ Crimson Meteor เนาะหน้าตาของ Crimson Meteor ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นรถคล้ายๆมอเตอร์ไซค์นะสีแดงๆนะครับผมและก็สุดท้ายนะครับเราสามารถเอาวัสดุที่เราเก็บได้เนี่ยมาสร้าง matrix ได้ด้วยนะครับซึ่ง matrix ที่เราสร้างได้เนี่ยจะมีของตัวละครไหนบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยดูกันตอนที่อัปเดตเข้ามาเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีข้อมูลตรงส่วนนี้เหมือนกันนะครับรู้แค่ว่าเราสามารถรวบรวมวัสดุต่างๆในแผนที่เอามาสร้าง matrix ระดับ เอส เอส อาร์ ได้อันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะสำหรับสายฟรีเราก็ต้องแบบขยันสำรวจหน่อยนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ matrix ระดับ เอส เอส อาร์ เนาะโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งดวงในการสุ่มกาชาหรือว่าแบบในการ drop จากบอสอะไรประมาณนั้นเนาะในส่วนของวัตถุดิบแล้วก็วัสดุต่างๆนะครับเราสามารถหาได้จากบนเกาะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น drop จากทั้งมอนธรรมดา drop จากบอสอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะ drop วัสดุที่ไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะ drop แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นบอสโลกนะครับมันจะ drop ทรัพยากรทั้งหมดนะครับในจำนวนมากนะครับในครั้งเดียวเนาะก็คือถ้าเราไปตีบอสโลกอ่ะมันก็จะมีโอกาส drop พวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้วัสดุต่างๆเนี่ยทุกๆอย่างรวมกันในตัวเดียวเลยนะแต่ก็อันนี้นะครับจะเป็นรูปเนาะที่เขาแนะนำให้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยากหาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยแบบรวดเร็วนะครับผมเราสามารถวิ่งไปทางไหนได้บ้างนะครับก็จะมีลูกศรชี้บอกเนาะว่าเราควรจะเริ่มจากตรงไหนอ่าเดินไปทางนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับก็เป็นไกด์นำทางนะครับให้เราใช้ในการฟาร์มวัตถุดิบต่างๆได้เนาะในส่วนนี้ใครอยากแคปไว้ดูก็ได้นะครับพอระบบมันอัปเดตเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถวิ่งไปตามลูกศรได้เลยนะแล้วก็จะฟาร์มได้เร็วมากขึ้นนะครับผมและก้อนสุดท้ายนะครับจะเป็นทรัพยากรที่เราจะได้จากอาคารของเราที่เราสร้างไว้นะครับอย่างเช่นที่เลเวลหนึ่งนะครับเราก็จะได้วัสดุ สี่ ชิ้นต่อชั่วโมงเนาะซึ่งมันก็จะดองไว้ได้สูงสุดที่ เก้าสิบหก ชิ้นนะครับในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะแต่ทีนี้พอเราอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสองนะครับเราก็จะได้วัสดุ แปด ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เก็บได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เนาะซึ่งวัสดุที่เราจะได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกวัสดุในการอัปเกรดบ้านนะแล้วก็เอาไว้สร้างเมทริกนะครับผมหรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะก็เดี๋ยวเราค่อยดูกันเนาะแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูนะครับว่าที่เลเวลประมาณไหนเนี่ยอ่าเราจะได้กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็มันเก็บได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับผมในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะโอเคครับทีนี้เรามาดูแผนที่ของเกาะประดิษฐ์กันบ้างนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยนะครับแล้วก็มีเกาะใหญ่อยู่ตรงกลางเนาะซึ่งประตูวาร์ปเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด จุดด้วยกันนะครับผมอ่ะแล้วก็แผนที่นี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับผมจะเป็นส่วนในของเกาะเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นบริเวณที่อ่าเป็นบ้านของเรานั่นแหละนะครับก็จะมีประตูวาร์ปอยู่ทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเรียกว่า Outer Island นะครับผมก็จะเป็นเกาะรอบนอกนั่นเองนะครับก็จะมีประตูอยู่ทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะเออก็จะเป็นแบบพวกรอบนอกเนาะรอบๆเกาะอะไรประมาณนี้นะครับดูจากขนาดของเกาะตอนนี้นะครับทุกคนเมื่อเราเอามาเทียบกับแผนที่เดิมของเราเนาะตอนนี้นะครับความใหญ่ของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองใน ห้า ของแผนที่นี้นะเกาะประดิษฐ์อาจจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าดูจากในรูปแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองใน ห้า แต่ว่าขนาดจริงจะเป็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีก็ได้นะครับอันนี้แค่การคาดเดานะครับผมอ่ะแล้วก็ทีนี้เรามาดูทรัพยากรกันบ้างนะครับพวกเม็ดม่วงเม็ดทองต่างๆเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นนิวเคลียสสีม่วงนะครับคือแบบมีเยอะมากเลยนะน่าจะหลายร้อยอยู่นะครับเดี๋ยวจำนวนเนี่ยผมจะพาไปดูอีกทีนะว่าทั้งหมดมันมีประมาณเท่าไหร่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนิวเคลียสทองเนาะก็น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดนะครับก็น่าจะเปิดกาชาได้ประมาณ สาม โลนะถ้าเก็บหมด map นะครับผมอันนี้จะเป็นแคปซูลม่วงนะครับอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นแคปซูลทองนะครับแล้วก็จะมี development log อะไรสักอย่างเป็นน่าจะเป็นข้อมูลในแผนที่เนาะให้เราอ่านพวกเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะครับในส่วนนี้แล้วก็จุดถ่ายรูปจะมีอยู่ทั้งหมด แปด จุดด้วยกันนะครับผมอ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็น portal นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรเป็นประตูวาร์ปหรือว่าเป็นอ่าประตูมิติให้เราเล่น อะไรสักอย่างหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูในตอนที่มันอัปเดตเข้ามาแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรนะโดยรวมแล้วทรัพยากรทั้งหมดของเกาะประดิษฐ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นทรัพยากรที่ไม่ได้เกี่ยวกับวัสดุที่เราจะต้องเอาไปใช้ในการอัปเกรดบ้านสร้างบ้านหรือว่าสร้างเมทริกซ์ต่างๆนะครับอันนี้เป็นพวกนิวเคลียสเนาะที่เราสามารถหาได้เฉยๆนะครับผมโอเคครับผมทีนี้เรามาดู Dark Crystal ที่เราจะได้ในเกาะประดิษฐ์กันบ้างนะครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ในเกาะประดิษฐ์นะครับรวมๆแล้วนะในเกาะประดิษฐ์เราก็จะได้ประมาณสามร้อยนะครับผมสามร้อยแล้วทีนี้นะครับมันก็จะได้ในส่วนของกล่องทองนะครับก็จะอยู่ในเกาะส่วนในเนาะแล้วก็ Outer Island ที่เป็นเกาะส่วนนอกนะครับรวมกันทั้งสองส่วนแล้วเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณห้าสิบกล่องนะครับถ้าเปิดทั้งหมดเนี่ยน่าจะได้ Dark Crystal ประมาณเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมอะไรก็กล่องม่วงนะครับอ่ารวมทั้งสองส่วนเลยส่วนในส่วนนอกนะฮะก็จะได้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะแล้วก็นอกจากนี้เราก็จะได้จากการถ่ายรูปด้วยนะครับที่เป็นวิวต่างๆเนาะก็จะได้มาอีกแปดสิบนะครับจะมีในส่วนของความสำเร็จต่างๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำผ่านเนาะเราก็จะได้มาอีกเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคครับผมทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับรายละเอียดและก็ข้อมูลต่างๆของเกาะประดิษฐ์และก็การอัปเดต Version หนึ่งจุดห้า ที่กำลังจะมาในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับผมผมก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ